มีหน้าคนมาอยู่ตรงเนี้ยทั้งรูป ทั้งประตู กดลูกปิดแล้วก็ออกมันไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้อ่าด้วยอำภาวาของเราในปกติก็แขกรับเชิญก็จะมาในรายการเราค่อนข้างถี่เนาะแต่ว่าแต่ละคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย
ชายโสด
ใช้โสด
ชายโสด
อ่าไม่โสดไม่รู้ไม่รู้โสดหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เรามีสุภาพสตรีอ่า
อ่า
import มาจากฝรั่งเศสนะครับ
โดยตรง
ใช้คำอย่างแก่เลยสุภาพสตรี
โดยตรง เออเออสุภาพสตรี วันนี้เขาก็จะมีประสบการณ์เรื่องขนหัวลุกเรื่องอะไรมามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเอ่อแนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
อืม ใช่ ค่ะชื่อคิตตี้ค่ะเป็นเอ่อแฟชั่นดีไซเนอร์แล้วก็ก็จะมีรับงานถ่ายแบบบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ
อืมนิดหน่อยแค่ไหนครับ
ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่คนจ้าง
<laughs> โอเค เอ่ออันนี้ปกติก็นิดหน่อยนะฮะ
อ่าฮะ
หมายถึงจ้างนิดหน่อย
ไม่งานอะมีนิดหน่อย
ใช่ครับ
ครับ
จ้างด้วยครับ
ไม่ใช่แต่เขาครับผมด้วยครับ โอเค
เอาหมดเลยอ่ะงานเราเป็นหมดเลยอะครับ
ไหวนอกเรื่องโอเคเอาใหม่ครับเออสุดท้ายอ่าไม่ใช่สุดท้ายเรื่องใหม่โอเคจะบอกว่าอ่าวันนี้คิตตี้เขาก็จะมีเรื่อง มาในรายการเราเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ สิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะใช่
สิ่งที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าผีหรือว่าเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ whatever
อืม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 
อ่าฮะจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
ก็คือปกติปกติแล้วจะเป็นคนที่ก็ ค่อนข้างเจอบ่อยแต่จะมาแบบเจอเจอ
หมายถึงเจอ
เจอเจอผีเจออะไรอย่างเงี้ยคือจะมาแบบแวบๆให้เราเห็นให้เราให้เราแบบ
อ่า
รู้สึกแต่ที่เจอจังๆๆที่ที่ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเราก็คือต้องต้องต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าเอ่อ ตอนนั้นอ่ะเรื่องนี้เกิดที่บ้าน
ครับ
คิตตี้เอ่อที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ อืม จริงๆเราเรามีเรามีรุ่นพี่คนนึงแบบเป็นพี่ชายที่ที่เสียชีวิตที่ ที่ที่หนึ่งในเมืองไทย อ่า แล้วก็คือเราจะรู้ว่าโอเคเรื่องนี้มันออกข่าวอะไรอย่างนี้เราก็จะค่อนข้างรู้ว่าเฮ้ยเขาใส่เสื้อผ้า
หมายถึงว่าออกออกสื่อ
ใช่ออกสื่อค่ะใช่ใช่คือเราก็จะจำกันได้ว่าโอเควันนั้นที่ออกสื่อคือเขาใส่ชุดสีอะไรอะไรยังไง
อ๋อ
อ่า
อ่ะกลับมาที่เรื่องนี้ เราต้องโยงอย่างนี้ก่อน คือวันนั้นเอ่อที่บ้านคิตตี้คือจะมีรุ่นพี่หลายๆคนมามามาที่บ้านกันเพราะว่ามามาคุยเรื่องเรื่องโปรเจกต์อะไรสักอย่างกับกับทางที่บ้านคิตตี้นะคะ
อืม
แล้วคือวันนั้นเราอ่ะอยู่ในห้องซึ่งทุกคนเขาจะอยู่ตรง โต๊ะกินข้าวนะคะก็ ก็ช่วงดึกนั่นแหละแล้วก็ทุกคนก็จะดื่มเบียร์ดื่ม ดื่มกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่เราอ่ะอยู่ในห้อง
อ่า อ่า อืม
ซึ่งวันนั้น เออก็บางบางครั้งก็จะมีรุ่นพี่แบบเปิดประตูมาเฮ้ยคิตตี้แบบไม่ไปด้วยกันหรอไม่ไปนั่งด้วยกันหรอเราก็บอกว่าโอเคเราขอทำงานก่อนเดี๋ยวเราไป
อืม
อ่าแล้วสักพักหนึ่งเราก็แบบโอเค ก็ควรควรไปนั่งกับพวกเขาบ้างแหละ
อืม
ก็เข้าไปในห้องแต่งตัวกะว่าจะถ่ายรูปนิดนึงเพราะวันนั้นแต่งตัวก็เออแต่งตัวเท่วันนั้นเราก็เลยแบบอ่าสักหน่อยสักรูปสองรูป
ครับ
อ่าแค่นั้นแหละเราถ่ายปุ๊บ ก็เหมือนคนปกติทั่วไปก็ถ่ายแล้วก็มาเช็ครูปเราเนาะ
อืม
แล้วก็ขยาย เฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยมันอะไรวะ
ยังไงครับคือ
มันเราขยายคือ เป็นเอ่อ dressing ใช่ไหมคะจะเป็นห้องแต่งตัวซึ่งรูปเราจะถ่ายแบบนี้ แล้วมีหน้าคนคนหนึ่งโผล่มาตรงเนี้ย
โอ้
ตรง เหมือนยื่นยื่นหน้าเฉย
ก็คือเข้า
ยื่นหน้า
เข้าไปอยู่ในห้องนั้นคนเดียวแบบแต่งตัวอยู่คนเดียวแล้วเซลฟี่แบบถ่ายผ่านกระจก
ใช่ใช่เป็นห้องแต่งตัวของเราแล้วก็คือถ่ายรูปปกติใช่ปกติเลยแล้วก็มีหน้าคนมาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนออกมาจากจากจากเสื้อผ้าแล้วก็
อ่า
นี่อยู่ตรงไหน
ยื่นมาตรงไหล่เราอ่าแล้วก็อ่ากลัวแน่นอนแล้วก็เลยรีบวิ่งออกทีเนี้ยตอนจะออกอ่ะ ปกติประตูเราไม่ได้ล็อกเพราะว่าอ่าพวกพี่เราหรือรุ่นพี่บางคนที่เราสนิทเขาก็จะคอยมาเปิดประตูว่าเอ้ย
อืม
มาเรียกเราไปดื่มด้วยกันไหมไปนั่งด้วยกันไหมทีเนี้ย ประตูมันล็อกคือเราจะเปิดมันไม่ใช่แบบว่าประตูล็อกแบบที่กดล็อกนะมันเป็นแบบบิด
อืม ลูกบิด
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครจะล็อกเราต้องได้ยินแบบกึกกึกหรือเราเองต้องล็อกมันไม่ใช่ใคร
อ๋อ
อ่าอ่า
เหมือนเข้าห้องเราแล้วมา กดลูกบิดแล้วก็ออกมันไม่ใช่เราก็เฮ้ยมันไม่ใช่ละคือประตูเราล็อกเอง
อืม
อืมไปอ่านล็อกแน่นอนแล้วก็เปิดแล้วก็ไปหาพวกเขาตอนแรกไม่พูดอะไรเพราะว่าก็ไม่อยากแบบ
อืม
ทำให้เสียบรรยากาศหรืออะไรเงี้ยแล้วทีนี้ตอนทุกคนกลับบ้านเราก็เลยบอกพี่เราว่าเฮ้ยเมื่อกี้เราเจออย่างนี้นะ
อืม
เขาบอกแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม ตอนที่ช่วงที่ตี้เจออ่ะก็คงเป็นช่วงเดียวที่ทุกคนเจอ
อืม
คือโต๊ะข้างนอกที่ทุกคนนั่งดื่มอยู่อ่ะมันจะเห็นเป็นสนามของเรา แล้วทุกคนเห็นผู้ชายตรงสนามไกลๆเดินใส่เหมือน feel แบบ เออกางเกงยีนแล้วก็เสื้อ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 กล้ามผู้ชายอ่ะเสื้อกล้ามแบบเสื้อกล้ามสีขาวอ่ะ
อ่า
เดินเดินในสนามหญ้าเรา มันก็โยงคือเราก็นั่งคิดแบบอ๋อน่าจะใช่พี่ชายเราที่เสีย
มันคือการแสดงการแต่งตัวของเรา
คือชุดเดียวค่ะชุดเดียวเลยใช่
ก่อนที่เสีย
ใช่ชุดเดียวเลย แล้วทีเนี้ย
อันนั้นเสีย อ่า
อืม ก็คือต้องย้อนอย่างนี้ก่อนแล้วว่า คือบางคนในกลุ่มนั้นที่มา เรามารู้ที่หลังว่าเออเขาก็ไม่ได้ หวังดีกับพวกเราขนาดนั้นมันก็มีเรื่องโป๊กเล็กๆน้อยๆแต่เราว่าไม่อยากเข้าเข้าเรื่องอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขามาความคิดของเราอะเนาะ
อืม
อาจจะมา feel แบบ protect หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็คิดกันแบบนี้คิดในแง่ดีว่าเออเขาคงมาแบบมา protect น้องน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อหมายความว่าคนที่มาร่วม
บางคนในกลุ่ม
อ่าคือไม่ได้เป็นคนที่ซื่อสัตย์หรืออะไรขนาดนั้นหมายถึงว่าเรื่องกับธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ที่ที่กำลังจะบอกว่าหมายความว่าพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาเป็นห่วงเขาก็เลย
แล้วเรามองในเราคิดในเชิงนี้
อ่ามาให้เห็น
ใช่เพราะว่าเออแฟนของผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มอะที่ที่เขาไม่ค่อยแบบโอเคสักเท่าไหร่อะเขาก็เคยบอกพวกเราว่าเอ้ยพี่ไม่เข้าใจทำไมทุกครั้งพี่มาบ้านเราอะ พี่รู้สึกว่ามีคนมองพี่ตลอดเวลา
อือืม
feel แบบไม่ดีอะ feel แบบมองแบบ
อืมอืม
เขารู้สึกไม่ไม่
หมายถึงว่ามีรู้สึกว่ามีคนจับจ้องเขา
ไม่ ใช่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าในบ้านหรือไม่ว่าเขาจะไปไหนที่อยู่ในบริเวณบ้านเราอะเขาจะรู้สึกว่า
อืม
มันมีคนมองตลอดเวลา
อืม
อืมนั่นแหละแล้วก็เลยคิดว่าเราก็คิดในแง่ดีเนาะว่าเขามาเพื่อแบบปกป้องเราอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งรูป ทั้งประตูคือมันไม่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  ไม่ไม่ปกติ <laughs> นั่นแหละ
อืมแล้วก่อนอ่าแล้วตอนช่วงที่เขาเสียชีวิตไปแล้วครับมันมีอะไรเป็นลางบอกเหตุหรือว่ามีเซนส์อะไรว่าเขาจะมาหาเราไหม
เอาตรงไม่เลยไม่เลยคือบางคนเขาจะฝัน
ฝันเห็น อ่า
บางคนพี่สาวคิตตี้ฝันแต่ตัวคิตตี้คือไม่เคยเลยแต่ก็ยอมรับว่าเราเคยพูดครั้งหนึ่งว่าตอนอยู่กับญาติๆเนาะเราก็เคยพูดว่าเอ๊ะทำไมแบบ
อ่า
ทำไมคนนู้นคนนี้ฝันเห็นเขาแต่เราไม่เคย
อืม
คือ feel เหมือนน้อยใจน้อยใจน้อยใจจริงจริงจริงใช่เพราะปกติเราก็
อืมไม่เคยมาเข้าฝันเราเลยอ่า
จะเรียกว่ามี sense ไหมก็ ก็มีหน่อยมีหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็เลย
มียังไงครับหมายถึงว่าเซนส์ที่ว่าคือเป็นยังไง
คือ ก็ ส่วนมากเราไปไหนเราก็จะรู้สึกหรือบางทีเราจะเจอคือมาให้เราเจอ แต่ไม่ได้มามาเป็นเสียงหรืออะไรนะจะชอบมาแบบแวบๆมาให้เราเห็นแล้วก็เหมือนหายเออแล้วก็ฝันนี่นั่นแต่ครั้งนี้เราก็เลยแบบเออไม่เข้าใจทำไมเขาเข้าแบบฝันทุกคนหาคนนู้นคนนี้แต่คือเราไม่เคยใช่ก็ feel เหมือนน้อยใจเคยพูดครั้งนึงก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่า
แต่ไม่หาเรา อืม
หรือว่าเออการที่เขามาล็อกประตูหรือมาแบบ มาในรูป
อืม
คืออาจจะเป็นทรายของเขาเราไม่รู้เราก็คิดไปตามแบบ
อืม
ความคิดของเรา
คือกำลังนึกตอนในที่แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็แบบเลื่อนรูปเช็ครูปแล้วเห็นเห็นเป็นหน้าคนอะถ้าเป็นผมอะคือแบบ
อืม
ไปแล้วไปไปวิ่งแบบมันน่าจะแบบรู้สึกว่า
อืม
กลัวมากๆอะมันมันแบบใจมันหล่นแวบลงไปเลยอะเพราะว่ามันอยู่ตรงข้างหลัง
ใช่เราเรา
อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงแล้วที่บอกว่ามาโผล่ตรงหลังเห็นเป็นหน้าพี่ใช่
เราไง
เป็นหน้า
ไหม หน้าเขาใช่ไหม
คือเราเห็นเป็นโพรง
แต่ไม่รู้อ๋อแต่รู้ว่าเป็นเขา
ใช่คือเขาเป็นเหมือนมา feel แบบ เอ่อ ไม่ชัดเลยเข้าใจไหมคือไม่ใช่ว่าเป็นหน้าจ๋าว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
อืม
อ่า
เราเห็นเป็นโพรงเขาอะไรเงี้ยซึ่ง
แต่เรารู้ว่าคือเขาเนี่ยหน้านี้คือหน้าเขาอ่า
เขาเป็นฝรั่ง
อ่าโอเค
เออ
อืม เข้าใจได้โอ้โหก็
ประมาณเนี้ย
ถือว่า
ก็ตกใจตกใจนั่นแหละแล้วก็อย่างที่บอกคือเราเห็นปุ๊บเราก็เลยแบบเฮ้ยรีบวิ่งออกเพราะเราก็กลัวเนาะ
<laughs> เออ
นั่นแหละก็คือตอนที่เราออกก็คือประตูล็อกคือ นั่นแหละมันมันเป็นเรื่องที่
มันล็อกได้ยังไงอ้าวแล้วเปิดสุดท้ายเปิดได้ยังไงครับหมายถึงว่า
ใช่ ก็เปิดเองค่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่คือคือตอนเรามาในห้องอ่ะเราถึงบอกไงว่ามีคนนู้นคนนี้มาเรียกเราซึ่งทุกคนก็เปิดประตูมาเรียกปกติใช่
ก็เปิดประตูได้แต่ตอนที่วิ่งออกไปคือเปิดไม่ได้
ล็อก ใช่ประตูล็อก
เอ่อต้องกดล็อกออกเลยด้วย
มันต้องต้องปิดออกอ่ะใช่ต้องหมุนออก
อ่าโอเค
ใช่แล้วก็เป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้อะแต่ก็
โอ้ก็แปลกเนาะ อ่า
อืม หรือว่าเราเผลอลืมไปล็อกแล้วแต่เราจำไม่ได้
ก็ก็คิดว่าไม่นะคิดว่า <laughs> คิดว่าไม่ได้ล็อก
ไม่เพราะว่าไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นมีคนมาเปิดแล้วไงใช่ไหมเขาเข้ามาแล้วมีคนมาเปิด
ใช่ใช่แต่เราจะเราเราไม่ได้ move หมายถึงว่าเราก็อยู่ตรงโต๊ะทำงานของเรา
อืม
อ่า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 
นั่งทำงานใช่
อืม โอเค
อืม
โอ้ย
เออก็
<laughs> เจอแต่ละเรื่องเนาะเออ
อันนี้ไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรแบบประตูถึงล็อก
อืมแต่มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถอธิบายได้ก็เลย
โอเค